การร่วมงานกันครั้งแรกของซุปเปอร์สตาร์เมืองไทย อมิตา Tata Young และศิลปินหนุ่มหล่ออันดับหนึ่งในประเทศเวียดนาม Thanh Bùi กับซิงเกิลใหม่ล่าสุด Where Do We Go ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ที่ร่วมกันทำงานมามากกว่า 7 เดือนนะคะ ภายใต้ค่ายทาทาเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งเปิดตัวในเมืองไทยวันนี้เป็นวันแรกค่ะ ส่วนเวอร์ชันภาษาเวียดนามอังกฤษนั้นได้ปล่อยที่กรุงโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามไปแล้วเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมาก และยังติดอันดับเพลงยอดนิยมในเวลาอันรวดเร็วด้วยล่ะค่ะ
Do we quit or try to work things out? Where do we go?
Where do we go from here?
Are we ready to just give it up? Should we turn our back on love? Or should we stand within?
I don't wanna let it go, but it can't be just me that fights for it. Let's take a chance on love. We can't go on like this.
Where do we go?
ดีใจค่ะ เพราะว่า มีร้องเป็นภาษาเวียดนามด้วยตัวไทยเองก็ไม่ได้คิดว่าจะทำได้ เพราะว่าจริงๆแล้วกว่าจะร้องเวียดนามได้เนี่ยอัดกันอยู่หลายรอบ <laughs> เหนื่อยมาก เพราะว่าภาษาพูดยากคือเหมือนภาษาไทยอ่ะถ้าพูดเพี้ยนหรือผิดไปนิดเดียว สวยเป็นซวยอย่างเงี้ยมันก็ต่างแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีเสียงขึ้นจมูกอะไรอย่างเงี้ยคือแอบยากแต่ก็โอเคถ้าทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างนี้ทาก็ดีใจกับการที่ตัวเราทุ่มเทไปทำไมถึงเป็นทา คือเวลาเราเลือกที่จะทำงานกับใครจริงๆตัวเราเองทำงานกับใครก็ได้แต่เราอยากจะเลือกคนที่ทำงานด้วยแล้วรู้สึกสบายใจแล้วก็เป็นเหมือนเพื่อนกันเพราะว่ามันเหมือนที่บอกอะค่ะมันไม่ใช่ทำแป๊บเดียวมันทำ7 เดือนแล้วต้องทัวร์ด้วยกันอีกต้องเข้าใจกันมากพอสมควรและอีกอย่างนึงคือทันเป็นคนมีความสามารถมาก Do you know me from before?
Yes, well, in 2004, I was actually in the boy band North, and all those years ago. And so that same year, I think we were, on radio, we were number one, you were number two or something like that. Yeah. <laughs> But back then, you had Naughty Sexy Bitchy out.
Sexy Naughty Bitchy.
Sexy Naughty Bitchy, sorry. And yeah, but this is the first, about 6 months ago was the first time we met, actually.
Yes. เป็นครั้งแรก
เสียงก็เพราะนะ
ใช่ใช่
นะฮะอ่ะนอกจากเรื่องของผลงานเพลงแล้วนะครับ คุณทาทาเองก็อยากจะเริ่มรับงานละคร ซึ่งเป็นบทบาทอะไรก็ได้นะฮะ ก็แล้วแต่ผู้จัดละครท่านไหนที่สนใจครับ
Just give it up. Should we turn?